Inside News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัวสวัสดีค่ะนี่คือ Inside News บอกลายจุดผูกผ้าแดง ป้ายราชประสงค์ฝากถึงมาร์กสุเทพเราจำสิ่งที่ทำได้แม้วันนี้ความยุติธรรมทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตยวันข้างหน้าไม่แน่วันที่19พฤษภาคม2565ในายสมบัติบุญงามอ,อนคงหรือบอกอลายจุด แกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงจัดกิจกรรมสวมชุดแดงและผ้าแดงบริเวณป้ายแยกราชประสงค์สีแยกราชประสงค์โดยได้นำเชือกสีแดงผูกบริเวณเสาป้ายสีแยกราชประสงค์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคม2553 โดยนายแพทย์ทศพรเสรีรักนักกิจกรรมทางการเมืองกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากทั้งนี้มีการจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตการแสดงออกเชิงสัญ,ญลักษณ์ว่าจุดนี้มีคนตายและการแสดงดนตรีของศิลปินอิสระ นายสมบัติเผยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์จึงถือโอกาสจัดกิจกรรมตรงนี้และการที่มีคนใส่เสื้อแดงร่วมกิจกรรมจำนวนมากเป็นอย่างนี้ทุกปีไม่ต้องนัดเขาก็ามาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนที่รอดชีวิตในเหตุการณ์นั้นพวกเขาจำได้อยากฝากไปถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพเทือกสุบันอดีตรองนายกรัฐมนตรีว่าเราจำทุกสิ่งที่คุณกระทำกับพวกเราได้แม้ว่ากระบวนการยุติธรรมจะยังทำอะไรพวกคุณไม่ได้ในเวลานี้แต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่ถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตยคุณก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ